เอาลับมาแค่สุราษฎร์ธานีค่ะ คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาค่ะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยพลเอกชัดชัยสาริกัญญาค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา รวมไปถึงคณะค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ไปศึกษาดูงานติดตามการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
โดยจุดแรกที่ไปลงพื้นที่ค่ะ ก็คือสวนทุเรียนแปลงใหญ่ของนายทวีศักดิ์โกลกะหมู่ที่ซ่องตำบลนาใต้อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ก็มีนายอำเภอบ้านนาและค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดูแลสวนทุเรียน โดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มคุณภาพการผลิต แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายรวมไปถึงแรงงานค่ะ
ครับจากนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับลงดูงานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาแมงมูซ้ำตำบลสับทวีอำเภอบ้านนาเดิมนะครับมีนายกิติศักดิ์นากุล เรือผู้ใหญ่ตู้นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ซ้ำบ้านห้วยทรายนี่แหละครับเป็นประธานเกษตรแปลงใหญ่ปลาแมงรายงานพ้นการทำโครงการซึ่งคณะกรรมการบ้านห้วยทรายนะครับได้เน้นโครงสร้างพื้นฐานเรื่องปากทองมาเป็นอันดับหนึ่งสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนนะครับมีการผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนที่หลากหลายนะครับเช่นสบู่น้ำผึ้งปลาหม้อกบและกระเฮ็ดนางฟ้าและผลิตภัณฑ์ที่สำคัญก็คือการแปรรูปปลาเม่งครับที่พร้อมจะผลักดันเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้พัฒนาคุณภาพกระบวนการการผลิตเพื่อนำไปจำหน่ายทั่วประเทศจากนั้นคณะก็เยี่ยมชมนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าวิสาหกิจชุมชนสถานที่ผลิตที่ได้มาตรฐานโรงเพาะเห็ดแปลงใหญ่และก็โรงเพาะพันธุ์ปลาเม่งในชุมชนนะครับพลเอกชัดชัยเนี่ยแกกล่าวบอกว่าการทำเกษตรอัจฉริยะอย่างเต็มรูปแบบสามารถยกระดับมาตรฐานการทำเกษตรของประเทศไทยได้ต้องนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ทำให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นเป้าหมายในการทำเกษตรคือเกษตรกรมีรายได้เพียงพอ พอเพียงนะครับเลี้ยงดูครอบครัวได้นับเป็นความสำเร็จเกษตรอัจฉริยะครับ
สองพื้นที่พื้นที่หนึ่งก็คือเรื่องของสวนทุเรียน ที่นี่ก็เป็นเรื่องของการทำเกษตรผสมผสานในทำสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้านนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่า แนวนโยบายของรัฐบาลที่ได้พูดถึงเรื่องการใช้วิธีการทำเกษตรอัจฉริยะเนี่ยจะยกระดับการทำเกษตรบ้านเราเนี่ยผมคิดว่ามันมาถูกทางแล้วก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องที่ควรจะต้องทำนะเพียงแต่ว่าเราลงมาดูในพื้นที่เนี่ยเราอยากเห็นภาพ ภาพที่ชัดเจนว่า จากนโยบายแปลมาสู่การปฏิบัติเนี่ยมันสามารถ สร้างประสิทธิภาพของการ ทำงานได้จริงหรือไม่ เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาสรุปแล้วก็ทำเป็นเอกสารเพื่อเสนอรัฐบาลว่านโยบายที่พูดถึงเรื่องเกษตรอัจฉริยะเนี่ย การขับเคลื่อนในพื้นที่เนี่ยมีสิ่งใดที่ สมควรที่จะให้ ขยายผลต่อไป หรือมีสิ่งใดที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้เป้าหมายของการทำงานเกษตรอัจฉริยะเนี่ยมันได้เกิดความสมบูรณ์อย่างแท้จริงครับ
นะครับเรื่องการเกษตรนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะไปเลยทุเรียนแปลงใหญ่ที่บ้านนาโดมนี่เยอะจริงๆ
อืม
โอ้นะครับยังมีโอกาสต้องไปเข้าไปเลยสักรอบก่อน
นั่นแหละถึงได้แต่เดียวเพ่นแกงส้มกบลาว
อ่าก็น่าไปเลยแล้วแหละ
เหนื่อยแล้วนะ
นะครับ